สวัสดีค่ะ พบกับรายการ 36 ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ วันนี้ครูยุพาพงษ์ดำบันจะมาแนะนำเทคนิคการเพาะเมล็ดดอกดาวเรือง วัสดุอุปกรณ์และวิธีการทำมีอะไรบ้าง เชิญชมกันเลยนะคะค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ มีดินทรายขุยมะพร้าว เมล็ดดาวเรือง ช้อนกวน ถุงดำ และฟอกกี้สำหรับฉีดน้ำค่ะ ขั้นตอนแรก ดินทรายผสมขุยมะพร้าว
Okay.
นี่ค่ะ ดินทรายผสมขุยมะพร้าวนะคะ แล้วเทลงตะกร้าจะได้แบบนี้ค่ะ ดินทรายจะอยู่ในตะกร้าเพาะเมล็ดแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการเพาะเมล็ดโดยการวางเมล็ดที่แนว เราจะทำไม้บรรทัดกดลงไปลึกประมาณครึ่งเซน3แนวค่ะ แนวที่1แนวที่2แนวที่3แบบนี้ค่ะ วางเมล็ดห่างกันประมาณ4เซน4เซน4เซนเราจะได้ประมาณ4ต้นแถวหนึ่ง4ต้นพอดีค่ะ แถวหนึ่งจะห่างกันประมาณ4เซน1เมล็ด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 4เซนแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ1เมล็ด4เซนเนี่ยนะคะ ห่างกันอย่างนี้นะคะเนี่ยจะได้กระบะเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะได้12ต้น ขั้นตอนต่อไปบีบให้ชิดกันก่อนแล้วค่อยจะฉีดฟอกกี้บีบร่องของที่เราทำไว้เนี่ยครึ่งเซนเนี่ยบีบลงนะคะ บีบให้เมล็ดอยู่ในร่องเนี่ยค่ะ ให้ลึกแค่ครึ่งเซนเนี่ยเราจะบีบลงอย่างเงี้ยค่ะบีบที่เรากดไว้อะเราจะบีบลงเนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ฟอกกี้ฉีดน้ำฉีดรดน้ำได้เลยค่ะ ถ้าเราใช้สายยางมันจะแรงอาจจะทำให้เมล็ดกระเด็นได้ต้องใช้ฟอกกี้ฉีดนะคะค่ะ
Okay.
เรียบร้อยการเพาะเมล็ดนะคะ
Okay.
ค่ะเพาะเมล็ดได้ 5-7 วันจะได้ต้นอ่อนแบบนี้นะคะเราก็ดูแลรดน้ำไว้ ต้องดูแลรดน้ำไว้ค่ะ ตอนนี้มีใบเลี้ยง2ใบแล้วค่ะ ต้องดูแลรดน้ำวันละ2ครั้งนะคะ ถ้าอากาศร้อนก็รดเช้าเย็น แต่ถ้าอากาศชื้นดีก็รดวันละครั้งได้ค่ะ
Okay.
นี่ค่ะเพาะเมล็ดได้ประมาณ10วัน อันนี้ประมาณ9หรือ10วันเนี่ยจะได้ใบจริง ใบจริงจะเกิดมาแล้วเห็นไหมคะเราก็ดูแลรดน้ำจนเขาเติบโต พอเขาเติบโตเราก็จะย้ายลงถุงดำค่ะรดน้ำวันละ2ครั้งเช้าเย็นค่ะ
Okay.
ค่ะ พอเมล็ดดาวเรืองอายุประมาณ30วัน เราก็จะแยกลงถุงดำดูแลรดน้ำเช้าเย็นใส่ปุ๋ยนะคะใส่ปุ๋ยละลายน้ำเสร็จแล้ว
Okay.
ตัดยอดทำการตัดยอดให้เหลือต้นละ4ข้อค่ะ ต้นละ4ข้อ ใบจะมี4คู่อย่างนี้นะคะ แล้วจึงย้ายลงกระถางย้ายลงกระถางอายุประมาณ 40 วัน 50 วัน
Okay.
อาจจะเป็น 8 นิ้ว 6 นิ้วอะไรรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำเช้าเย็นพรวนดินใส่ปุ๋ยละลายน้ำพอเขาเติบโตจนถึงอายุ 70 วัน จะเริ่มออกดอกค่ะ เนี่ยค่ะดาวเรืองจะออกดอกประมาณนี้นะคะการดูแลดาวเรืองค่ะ
Okay.
แล้วพบกันใหม่กับรายการ36ชลบุรีที่นี่เรียนออนไลน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ Facebook Fanpage ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาสตรีและครอบครัวจังหวัดชลบุรี โอกาสหน้าจะมีเทคนิคอะไรอีก คอยติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ